Kid2toys อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่วงใหม่ของช่องนะคะ นั่นก็คือ Diy by แม่กิฟนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะแม่กิฟจะพามาทำกระปุกออมสินนะคะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยค่ะ เราก็จะมาทำ
ไอเดีย
ดี ไอ วาย นะคะ เป็นของประดิษฐ์ของน่ารักน่ารักนะคะ โดยทำจากกล่อง พิงเกิ้ล นะคะ วันนี้ก็จะทำจากกล่องตรงนี้ที่เรา
น้องขิงกินหมดแล้วอร่อยมาก
กินหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาทำเป็น ดี ไอ วาย นะคะ นะคะ ที่เราซื้อมาจากของใช้ของเล่นอย่างนี้นะคะ เราสามารถที่เก็บไว้แล้วก็มาทำเป็นงาน ดี ไอ วาย ง่ายๆเองแบบแม่ก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ
ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นช่อง
อ่าอันนี้ไว้ตรงนี้ โอเคได้นะคะ นะคะ แม่ต้องบอกก่อนว่า อ่า ให้น้องขิงไล่อุปกรณ์ก่อนที่เราจะใช้มีอะไรบ้างลูก
อันนี้นะคะเป็นกระดาษห่อของขวัญเทป
อืม
สกอตเทปก็มีปากกานี่ก็เป็นกรรไกรค่ะ ก็คัตเตอร์
เราก็จะใช้เทปตรงนี้นะคะ ปิด ปิดนี่ก่อน อ่ะ น้องพิงจับขวดไว้ ก็เป็นกิจกรรมในครอบครัวได้นะคะ แล้วก็ฝึกให้น้องๆเนี่ยทำกิจกรรมที่มีประโยชน์นะคะ ติดหรือยัง
ติดเลยค่ะ
ปึ๊บ อ่ะ น้องขิงช่วยกันจับนะ เทรูปตรงนี้ไว้ลูก แบบนี้ไว้ เราก็จะปิดตรงนี้ แบบนี้ไว้นะคะ ปึ๊บ อ่า อันนี้ต่อมาเราก็ใช้
กระดาษห่อของขวัญ
กระดาษของขวัญ แต่ถ้าน้องๆไม่มีนะคะ ก็สามารถใช้เป็นกระดาษที่เราเป็นกระดาษหนังสือ
เป็นกระดาษสี
อ่ากระดาษอะไรก็ได้นะคะ ที่สับ ที่ ที่ไม่ใช้แล้วก็มาฉีกๆนะคะ แล้วก็ทากาว
เอ้ยเดี๋ยวเรา
ลงไปแปะๆตรงนี้ได้
เราเราก็วาดรูปได้แล้วก็เอามาใส่
ใช่ วาดรูปได้นะคะ ทีนี้อันนี้เนี่ยแม่ตัดขนาดนะคะ ก็วัดมาแล้วแหละ ว่าขนาดที่อันนี้เนี่ยมันเท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณนี้ปึ๊บ ก็ใช้กรรไกรตัด น้องพิงจะติดสีไหน
เฮ้ย หนูเอาสีชมพู
น้องพิงติดสีอะไรคะ
สีสี
ติดสีฟ้า อ่า สีฟ้านะ ได้ได้ อ่ะ น้องพิง น้องพิงจับไปค่ะ พิงม้วนๆให้เป็นกลมๆนะ กลมๆนะ ได้ยัง ใจเย็น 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 เอ๊ะ
มาม่าหนูจะท
อ่ะ เดี๋ยวใช้กรรไกรมาใช้ อ่ะ อ่ะ น้องพิงจับไว้ อ่ะ เดี๋ยวมาใช้กรรไกรตัด นี่ให้พี่เห็นด้วย ม้วนมา เดี๋ยว ปึ๊บ อ่ะ พอแล้ว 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 เดี๋ยวมาใช้กรรไกรตัด
ำโอ้ย
ได้ไหมลูก ได้ยัง
ดูนะ
อืม
ดู
กรรไกรตัด ปึ๊บ
นี่ เฮ้ยสวยน่ารัก
เอาสีทองติดตรงนี้ อ่า สีทองติดตรงนี้ ให้ตรงนะ วัดวิธีวัดลูกให้ตรงอย่างนี้ ชึบ อ่า แล้วก็รูดเลย ปิดกรรไกรมา เอากรรไกรมาติดเลย ตัดออกเลยค่ะ วิธีจับกรรไกรคือต้องตัดออกข้างนอกนะ ไม่ให้ตัดเข้าหาตัวเองนะน้องขิง หันกรรไกรออกข้างนอก ได้แล้ว ข้างนอกนะ อย่าหัน อย่าหันกรรไกรเข้าหาตัวเองนะคะ แล้วก็ทางที่ดีก็คือควรที่จะมีผู้ปกครองนะคะ ช่วยอยู่ข้างๆด้วยน้องขิงก่อนว่า เราจะเอาขนาดเท่าไหร่ดี นี่นี่เราก็จะได้มาแล้วนะคะ เราจะกรีดแบบนี้
ทรา
เอ
ไหมอุ้ยน่ารัก
น่ารักมาก
แค่นี้หนูก็ภูมิใจแล้ว
ภูมิใจไหมคะ เห็นไหมแค่ของไม่ได้แพงมากนะคะ แล้วก็ใช้วัสดุที่เหลือใช้นะคะ มาทำ Diy ง่ายๆแบบนี้นะคะ เปิดเทอมมาปุ๊บ ก็ให้มาหยอดตังค์ อันนี้ หยอดไปเรื่อยๆ จนปิดเทอม มาดูซิว่าน้องขิงจะได้เท่าไหร่ แล้ว
เขียวทำได้
น้องขิงจะได้
L O L มาไหม
แอล โอแอลไหม อาจจะตอนแรกอาจจะตั้งใจว่าได้แค่ลูกเดียวนะคะ แต่ทีนี้ถ้าหยอดแบบตั้งใจมากๆเลยนะคะ หยอดทุกวันทุกวันอาจจะได้ไข่ แอล โอ แอล สองฟองก็ได้ กด ซับสไครบ์ ที่ช่องคิดทูทอยให้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กดนะคะ รีบกดด่วนเลยนะคะ
ใช่
วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะ